สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์โพสต์ เฟซบุ๊ค กันนะครับผมโดยเว็บ KMMTH นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับกลายเป็นเพื่อนจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะ และสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับ ให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างด้วยนะครับผม หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะฮะเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับและเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นคำสั่งต่างๆนะครับอ่าก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับติดต่อแอดมินขอ refund นะครับผมหรืออื่นๆนะก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะมองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มเปลี่ยนค่าเงินปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินนะครับในช่องเขียวๆนี้สำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานก็จะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะฮะ เพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผม ในทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับผม แต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับช่องทางแรกก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยต่อมาจะเป็นแอปธนาคารแนบสลิปนะครับ Chipplay อังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานกันได้นะครับส่วนทางด้านขวามือนะครับที่เป็นตารางก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนั่นเองนะครับผมอยู่ด้านขวานี้ และสำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับ กดเติมเงิน คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นช่องทางที่ง่ายและสะดวกมากๆเลยนะครับ และเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับ มาเลือกที่ เฟซบุ๊ค ด้านบนนะครับผมมาเลือกที่หมวดหมู่ด้านล่างนะครับแล้วก็หาคำว่าเพิ่มแชร์โพสต์นะครับผม มาด้านล่างนะครับบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับ ก็จะมีเรทราคานะครับแล้วก็รายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะฮะเพื่อนๆก็ลองอ่านแล้วเลือกกันได้เลยนะครับหรือจะเลือกเป็นอันแรกตามผมเลยก็ได้นะ มาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์นะครับของเพื่อนที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับผมมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลย ส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดแชร์ที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มนะครับเพื่อนๆอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะฮะ ก็จะมีขั้นต่ำนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับสูงสุดอยู่ที่สิบล้านเลยนะฮะก็ให้เราเข้ามาที่หน้าโพสต์นะครับในตอนนี้นะครับที่หน้าโพสต์นะครับมียอดแชร์อยู่ที่สองแชร์นะครับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆเข้ามา copy link โพสต์นะครับนำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับใส่ปริมาณเข้าไปนะผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับที่ช่องด้านล่างนี้ถูกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยแชร์เนี่ยยังไม่ถึงสี่บาทเลยนะ สามจุดเก้า บาทเองนะครับแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นนะกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะ หากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆก็มาคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับที่นี่นะครับในหน้านี้นะครับผมก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันมานะครับผมทางด้านขวามือจะเป็นสถานะออเดอร์นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นั่นเองนะครับส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับที่เราได้กรอกกันไปนะฮะ หรือหากเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผม ในหน้านี้นะครับผมก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับ เพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผมก็จะมีปุ่มติดต่อแอดมินอยู่นะครับคลิกเข้ามาจะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะหากพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดสั่งออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม ที เอช นะครับเพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับในตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับมียอดแชร์อยู่ที่สองแชร์นะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ อ่าเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นหนึ่งร้อยสามแชร์นะครับเพื่อนๆโอ้ใช้เวลากันแป๊บเดียวนะครับไวมากเลยนะฮะ แค่ประมาณ สองถึงสาม นาทีเองนะครับเนี่ยแถมมียอดเกินแถมขึ้นมาด้วยยอดหนึ่งด้วยนะครับเพื่อนก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผมก็ชอบแถมให้ลูกค้ากันอยู่ตลอดเลยนะฮะใจดีมากๆเลยนะฮะและในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอก็จิ้มมาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ